เจดีย์พุทธคยา สถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราได้ไปบูชาสักการะ ก็จะเห็นเจดีย์ข้างพระเจดีย์ก็จะมี แท่นวัชรอาสน์สถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนตรงนี้เป็นอนิมิตตเจดีย์เป็นเจดีย์สัปดาห์ที่สองที่พระองค์นั้นได้ ส่วนด้านในเจดีย์ก็จะมีพุทธเมตตาที่เราเห็นอยู่นี้เป็นพุทธรูปที่สำคัญ ส่วนนี้ก็เป็นพุทธรูปอยู่ด้านข้างพระเจดีย์นะครับ ก็จะมีเยอะมากมายที่ เขามานำมาประดิษฐานไว้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญให้เราได้ไปรู้ไปเห็นไปกราบไปไหว้ ได้ ในรอบข้างพระเจดีย์และอยู่ด้านหน้าพระเจดีย์ พุทธคยา ส่วนนี้เป็นพระโพธิสัตว์นะครับ เป็นพระศรีอริยเมตไตร ที่จะได้ตรัสรู้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในภายภาคหน้า ท่านก็จะไปเกิดอยู่ที่เมือง พาราณสี หรือว่าเมืองเกตุมวดี แล้วก็จะนำมาตรัสรู้ ที่พุทธคยา แล้วก็ที่มีพุทธเจ้าห้าพระองค์ได้มาตรัสรู้พระกุกุสันโธโกนาคมโนพระกัสสโปพระโคดมและพระศรีเมตไตรนี้นะครับ นี่คือ เจดีย์พุทธคยานะครับ นี่ก็เป็นสถานที่ตรัสรู้ นี้ต้นโพ ต้นโพนี้ก็เป็นต้นที่สี่นะครับ ในหนึ่งร้อยสามสิบห้าปีครับ ต้น ก็ถือว่าเป็นสถานที่ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้นก็เป็นพระแท่นวชิระอาสน์ สถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนมากชาวพุทธทั้งหลายก็จะมา ปฏิบัติธรรมภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์หรือว่าอยู่ในบริเวณต้นพระศรีมหาโพธิ์ แล้วก็จะมีพิธี บูชามากมายนะครับ นี่เป็นพระแท่นวชิระอาสน์นะครับ เป็นสถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ก็ล้อมไว้ ให้เราได้ เห็นได้บูชา แต่ก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสถานที่ที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ นี้เป็นรัตนจงกรมเจดีย์นะครับ เป็นสถานที่ เดินจงกรมของพระพุทธเจ้านะในสัปดาห์ที่สาม อันนี้ก็เป็นพระศรีอริยเมตไตร ที่จะได้มาตรัสรู้ ที่ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ แต่ก็ไม่ได้รู้ว่าเขาก็ไม่ได้ระบุไว้ว่าจะเป็นต้นไม้อะไรนะครับ นี่ก็เป็นเสาโศกที่ เจ้าโศกมหาราชนั้นปักไว้ นี่ก็เป็นรัตนจงกรมเจดีย์ นั่นก็ถ้าเราได้มา ก็จะได้มีสถานที่ต่างๆนะครับ แล้วก็ มี ที่ สัปดาห์ที่หนึ่งก็ที่รัตนบัลลังก์เจดีย์สัปดาห์ที่สองนิมิตเจดีย์สัปดาห์ที่สามรัตนจงกรมเจดีย์สัปดาห์ที่สี่ก็ที่คาลเจดีย์แล้วก็ นี่ก็ถือว่า เป็นสถานที่สำคัญที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่ชาวพุทธทั้งหลายไม่ว่าพระรามะพระไทยพระ ประเทศต่างๆก็พากันมาเป็น สถานที่เกิดธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ได้ หันพระพักตร์ ไปทาง